สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีสุขุสุขคนเนาะ พ้อกันอีกแล้วกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกันอยู่นา น้องเติ้นเนาะ อยู่ แขวงสะหวันนะเขตเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาวตอนนี้ เมืองไชภูทองหรือว่าบ้านนาโมงเนาะเมืองไชภูทองบ้านนาโมง มื้อนี้ก็มาเลี้ยงควายคือเก่า ตามประสาของคน บ้าน นอกเฮาเนาะ มื้อนี้ก็มาเลี้ยงควาย ผู้เดียวพี่น้องปกติสิมากับน้องแคน วันนี้มาเลี้ยงควายผู้เดียวน้องแคนเมือบ้าน น้องแคนกลับบ้านแล้วเขยหล่าก็มาเลี้ยงควายผู้เดียว แต่เก่าสิมาสองคนกับน้องแคน มื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้อง น้องแคนเมือบ้านจักสิเมือจักมื้อหรือว่า สิมาอีกบ่หรือว่าบ่มา หรือจั่งใดเนาะก็ยังบ่ฮู้คือกันเมือตั้งแต่วานพู้นแหละ เวลาเขามาเลี้ยงควาย ผู้เดียวที่เหลียวเห็นนะเป็นหมู่บ้านนะก็คือเป็น หมู่บ้านบ้านนาโมงพี่น้องที่เราเหลียวเห็นทางหลังนะเนาะ เป็นหมู่บ้านของบ้านนาโมง ตอนนี้ข้าวก็ออกหมดแล้วของไผก็ได้ ต่างแต่ว่ายังบ่สุกหมด ส่วนของเขยหล่าเนาะนี่ตัวเหลืองๆนี่ แม่นหมดเลยพี่น้องที่เหลียวเห็นเป็นสีเหลืองนี่ ไปเรือเบิ่งทางหลังเออแม่นบ่หมด ของเขาเจ้านำสองสามไร่ แต่ว่าของเฮาสิเหลืองกว่าของเขาเจ้าหลายอยู่ เฮาดำก่อนเนาะ ก็เลยเหลืองหลายอยู่ วันนี้ก็มาหาเลี้ยงควายคือเก่า มาผู้เดียว บ่คือเก่าแต่มาผู้เดียวตะกี้สิมากับน้องแคน น้องแคนเมือบ้านก็เลยมาผู้เดียวมื้อนี้ มืดฟ้ามืดฝนคือฝนสิตกนี่ เมื่อคืนนี่ก็ตกเมิดคืนแต่ว่า ตกบ่ค่อยแห้ง แต่ว่าตกเมิดคืนเลยเมื่อคืนนี้ ปีนี้ฝนดี หยุดบ่เกินสองมื้อตกหยุดบ่เกินสองมื้อตก ตกดีตกดีฝนปีนี้ นี่ควายก็อยู่ทางหลังเฮานี่เนาะ กินหญ้าอยู่ทางหลัง ของเขานี่ยังเขียวอยู่ ส่วนของเขยหล่านี่ คันแม่นฝนบ่ตกนี่บ่เกินอาทิตย์หนึ่งก็ได้เกี่ยวแหละ สุกแล้ว ถ้าแต่ถ้าแต่ฝนเซาเนาะ ตอนนี้ฝนโอ้ จ่อมาตลอดเลยตกคุมื้อ ตกคุมื้อคุเว็นเลย บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง บ่แดด คันแบบว่าเรามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่โอ้คักแล้วมันบ่แดด แต่ก็อยากให้มันแดดสิได้เกี่ยวข้าว อันนี้น้ำแถวไร่นาเป่ง เป่งก็แห้งแล้วก็ฝนตกแล้วก็มาใหม่แห้งแล้วก็ฝนตกก็มาใหม่ รถเป็นบ่แห้งเลย น้องแคนบ่อยู่ก็ต้องมาเลี้ยงควายผู้เดียว บรรยากาศคักขนาดพี่น้องเอ้ย เขานะเนาะ บรรยากาศเขางาม มีริมหมู่บ้านอีกงามๆเลย อุ้ยเขานะพี่น้อง สุกแล้ว นาเขยหล่าเองอันนี้เนาะ สุกเลย ที่เลี้ยวไปเหลืองๆนี่แทบสิแม่นหมดเลย มีทั้งเขาเจ้าสองสามไร่ทางพู้นแหละสุดๆพู้น ใกล้นัด เหลืองหมดเลย โอ้แม่นหมดเลยเที่ยวเหลืองๆนี่ ครึ้มฝนอีกต่างหากมื้อนี้ จักหน่อยก็สิเทลงมาแล้วเบิ่งแล้วฝนนี่ บ่ได้เกี่ยวข้าวง่ายดอกปีนี้พ่อแม่พี่น้อง คาฝน ฝนตกดี เกี่ยวไปผัดสิได้ตากเนาะ แฮ่งกะเต็กลำบากกว่าตอนมันอยู่ในต้นมันอีก ตากเพื่อมันสิแห้ง อันนี้ของเขาเจ้ายังบ่ทันสุก กำลังเริ่มคือกันอันนี้ก็ได้ ท้องทุ่งนาสีเขียว สลับกับสีเหลือง วิวอย่างงามเลย ตัดกับหมู่บ้านอีกโอ้ คันแม่นมีภูอีกจักหน่วยหนึ่งนี่แฮ่งคักเนาะ แฮ่งกะสิงาม นะน้ำเต็ม ที่แท้เป่งเป็นอาทิตย์เลย โอ้ โหบ่ไหลซ้ำน้ำมันก็ได้ เกี่ยวข้าวยางน้ำแท้ๆปีนี้ ใบวีมันสิขอบแล้วเขาก็ได้ทั้งลุ่มนะ ผู้ดำก่อนนะ ชุกพอดีเกี่ยวเลยพี่น้องทั้งลุ่มนะ ทั้งเทิงนี่ก็กำลัง กำลังสิพอดีเกี่ยว อีหยังลงไปยองเขา มุนอุ้ยปุ้ย อยากเกี่ยวไวๆพี่น้อง อยากรู้ว่าสิได้ข้าวหลายส่ำใดปีนี้ มันสิคุ้มกับการลงทุนอยู่บ่เนาะ อยากรู้ผลผลิต ข้าวก็งามอยู่ ไร่งามไร่ ขี้ร้ายเนาะ ลางไร่ก็งามลางไร่ก็ขี้ร้าย บ่สม่ำเสมอกันปานใด มีแต่เขยหล่าผู้เดียวนี่ได้ในทุ่งนี่พี่น้องเอ้ย คือเหลียวไปก็บ่เห็นมีคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลย คือว่าในสมัยนี้น้องควายนี่อยากอึดแหละ งัวเนี่ยมีคู่คน แต่ส่วนหลายงัวเขาเจ้าก็ตัดหญ้าให้มันกินแล้วก็ เอาไปปล่อยตามโคกผู้ใดมีโคกกันเนาะมีป่าก็ไปปล่อย ควายนี่น้อยคนเลย ผมก็นะ เหลียวไปทางใดก็บ่มีคนเลยบ่มีไผจูงงัวจูงควายเลย มีแต่เขยหล่าผู้เดียว เปล่าเปลี่ยวเลย มาเลี้ยงควายผู้เดียวเลยเปล่าเปลี่ยวเลยมื้อนี้ คลิปนี้ขอขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้เขยหล่าและก็น้องสาวหลาเด้อพ่อแม่พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับผม